กะพี้กะปี้เพียงไหนอ่านมึงดูปลาปลาไลท่าอีสานเบือนนี้แหละที่มีตัวแก่ข้าวไอปลาสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดีเอฟซีสุขุสุขชนสบายดีตอนเทียงสวัสดีตอนเทียงด้วยพี่้อง ตอนนี้เข้ากับยูทีบ้านคลองสาวคู่ไรทองเพิ่นส่วนมากินแกงเนาะไหมพี่น้องอันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเทียงอยู่ทางเขาบ้านเฮ้าเนาะเพื่อนสไลด์นี่ชิยู <c oughs> ทางอกอกแล้วก็ท่างเขาบ้านย่างซูงเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่หน้าบ้านของเพิ่นเนาะทุกคนก็จะมีกระถอมทำใจเนาะไฟโอ๊กฮ <c oughs> ักกับานั่งอยู่กระถอมทำใจได้เนาะพี่น้อง ไผอกหักก็มานั่งอยู่นี่แล้วก็สิเศร้าอกหักเนาะพี่น้องเนะาะเพราะว่าอันมานั่งอยู่นี่แห่ผู้บ่าวหรือว่าผู้สาวสิเที่ยวทางไปมาหลายอกหักแล้วก็มันอยู่นี่ก็นะสิมีแฟนใหม่ไปเยเนาะก็สิเศร้าอกักะพี่น้องประมาณนั้นเพิ่นวนมากินแกงนมเด้อพี่น้องเด้อหลังจากที่บ่ได้ลงคลิปลงอันนั้น2-3มื้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้บ่ได้พาไปเลาะไปเที่ยวทางดพี่น้องนเนื่องจากว่าช่วงนี อยู่ประเทศลาวของเหาอากาศคือหอนแห้งเนาะทุกคนเนาะอย่านเป็นล่มพี่น้องเลยไปทางใดก็ได้มันหอนเนาะอากาศนี่ฮ้อนหอน,หอนเวลาลมพัดมาเนี่ยบริเวณสีร่มเย็นเด้พี่น้องอายหอนตัวตัว,ตว,ตวคืออายไฟนี่ไหะพี่น้องเลยบรรยากาศอยู่บ้านเหาเนาะโอ้ยทุกคนกระถ่อมสไรดนี่อยากเอาไปยุกไปไหวอยู่หนเืก็เด้พี่น้องคือสีขาวเนาะนั่งอยู่ทันคอยเบิงผ้บ่าวซำหน่อย,าอย,อยมอาส,ยสื่อมาอ่ะเมว่มาให้อะไรเฮ้ย พุกเอาอะโอ้อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยูเฮือนซานของสาวไรานะคะทุกคนขึ้นเงีเยบขึ้นเงาเต้ย ب, เป็นเ,เด่นๆนะ <laughs> เปิดเพลงขึ้นวะ<ไ>มาหอดวาเพื่อนสีแกงมาไหม่เดียวแเดียยังพันสายแเดรอยู่พี่น้อง <laughs> สบายเนาะเอามือนี่ยมันไปซ้อนบ่บอไปได้ไปมันนี้พัก สบ,สบายด้วพี่น้องสบายดีสวัสดีเหมืนอนนี้มากินแกงใหม่ด้วยกัน <laughs> ไปสิมือซีมือไปเลยซีมือเ,เจมเด้อเหมือนนี้เลยซีมือน้องเจมเด้อพี่นอ้นองมือนี้บุญไปซ้อนบ่อกมือไปไม่เนี่พักวันกรรมกรอ,อือพักหนึ่งมือพักหนึ่งมือเดิจะไป,ไปะขึ้นเกาเดินกัไปขึ้นเกาบอกซ้อนนักเรียนคือสซีมวนนะ้วนเนาะซ้อนเด้งนะม้มว,มวนบ่อกแง อันมีบางคนได้เพิ่นมาเพิ่นคอมเมนต์มากนะแม่เนี่ยคู่เวทายอันคู่ไล่เบิ่งเนียขึ้นบ่ใช่แต่นอนใครเป็นใครเป็นคนตาเอ้ยใครจะเป็นคนแกงหน่อไม้วันนี้ลูกขึ้งได้อพี่น้องนะลูกครึ่งไทยลาวะไรสิแกงหน่อไหมซึ่งกินมื้อนี้นะแม่นตะบ่แม่นเซฟเจมได้เมื้อนี้เซฟเจมในสิแกงหน่อไม้ตอนนี้กําลังทําอะไรครับหยองยะนางหยองแบบไทยได้บ่นี่ ลูกครึ่งพูทไทยได้หน่อยนึงเจ้าั <laughs> <laughs> สาดีพี่น้อง <laughs> โอ้ยพี่น้องมองดูมีแตลูกแตลัดได้เลยนะมแต่หยาดที่พี่น้องกันทั้งนั้นเลยมีแต่คนจบุจบๆรอรององ,งามๆด้วยพี่น้องอันนี้ก็เป็นหลานนะคะทุกคนเป็นลูกครึ่งนะคะลูกครึ่งไทยลาวเนาะแมนยูบอ <laughs> พูดไทยได้ไหม <laughs> พูดไทยได้หน่อยนึงเจ้า <laughs> เอาบอกครับหรื <laughs> อว่า มาซิ่เนาะเอาสามวมาพุทไทยได้อันนี้หน่อยครับผมจะก,กัว่าเจมได้พุทไทยได้ดไครับอันนี้เป็นด่านเด็อพี่น้องเดื้อเดี่ยงเพิ่นมาตัต้งแต่ประมาณจังเดือนมาไลยตีเท่าฝาหอยอืมจนตอนนี้พันยายสูงกว่าห้าอีกพี่น้องเลยเป็นวาวแล้วเนะาะตอนนี้นจ้าตอนนี้จ้าปีแล้วส <17 S 1> <17 S 2> ิบเจ็ดปีพี่น้องเดี่ยงเพิ่นตั้งแต่ป่าเพิ่งขอดเพิ่นออกมาประมาณสี่ห้าเดือนมาได้เนาะ ข่อยก็จะไล่แหละเอาปลากระหายซอยเดิพี่น้องเพิ <cả> ่นตอนนี้กะกำร่างยองยานางอยู่บ้านเฮานี่ที่แกงน้ำใหม่ขาดบ่อไรคือต้องใส่ยานางเพื่อนเพื่อนน้ำยานางกับตองแบบเคี้ยวๆเคี้ยวเออเค็มข้นเคี้ยวๆเด้อพี่น้องอ่าก้นก้นอันดูครึ่งไทยเล่ากับกินแกงน้ำใหม่เป็นอยู่ไหมนะกินเป็นกินเป็นของหมักของหมัก ตำหมังฮู้แกงนละไม่ตามโฮงแกงนละไม้ปลาแดงจีกตานปลาแดงคักคักมออันนี้พี่น้องแกงนละไม้ต้องกินกับเขาเขาหุง้งเขาเจ้าเนาะข้าวสวยเขาหอมบารีได้พี่น้องนี่อากาศาาอยู่บ้านเจ้าหอนอยู่บสไลด์หอนแห้งชีวิช้ามาุ่งช้ากอดอะไรกินเตน้ำเนาะน้ำเย็น ป้าเขาขั่ววันนี้ป้าหิ้วแล้วได้พี่น้องเลยตอนนี้กันเลยอนุญาตนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นครัวสาวไลนะคะผู้ให่ใจดีอยากอยากอยากังเกาะอยากงเกะอยากสนับสนุนครัวใหม่กับติดต่อมาหาละลายได้พี่น้องเฟซบุ๊กเพียงไระภาษาอังกฤษอะไร m a l a i m a l a i ได้พี่น้อง เพื่นอ,อ,อนคอรนัแล้วเพื่นอนคเ,เพ่นได้เนี่พี่น้องคุณลยอยากสนับสนุนเพื่อนมาอันนี้คืออะไรคะป,ะป,ะปะลาแดกหายปลาแดกค่ะหายปลาลาแกงน้ำม่บ้านเท่าีต่ตองใส่ปลา <c oughs> โอ้โหเป็นตอนตอนนันนี่เลยหอมหุยเลยพี่น้องเองต้ดังเต้ดังเบิด์ดเฮงเลยตอนนี้สไลเห็ดกินแสบด้วยพี่น้อง,องตอนนี้สาวไรก็จะตำข้าวเบื่อนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ในเฮือนคั่วของเฟิร์นเนาะทุกคนเนาะคือแบบว่าผู้ใดอยากสนับสนุนคัน่วไม้เฟิร์น,นกต็ติดต่อมาหาเฟิร์นได้เนานะพี่น้องติ๊ตโต้ฮ่าสะหนังเลยติดต่อหาสะไล่เลยติดตโต้ฮาสะหนังเฟซบุ๊ <laughs> กเฟิร์นโดยตรงเลยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่ว่าโอนมากสี่ข่อยกระไรดอกเลยเ <laughs> ดี๋ยวขอเสียมหาเฟิร์นที่น่าสงสารเฟิร์นนี่อันนี้อันนี้คือข้าวเบือที่เราจะใส่แกงหน่อไม้นะคะท่านผู้ชมโอเคขั้นตอน ขัน้เนมือก่อ็จะเป็นมือกล่องไฮเดอร์มอนิเดอร์อันนี้ก็เป็นน้ำจ่นา่งใส่หนึ่งแล้วก็ขลนขลนใเข้ากันคนเลทะเลเนะอือแล้วก็แล้วก็ไปใส่หม้อ อันนี้คืออันนี้คือหม้อหม้อยังกดเดี๋่อหม้อแกงแกงเออเจ็บกบ่าวบาดิเนอันนี้คือหน่อไม้มาจากที่ไหนคะสวนหลังบ้านของเราเองโอ้มาจากที่ส่วนหลังพูดไทยนะคลิปนี้นะขอความร่วมมือได้ไหมคะพูดไทยได้หน่อยหนึ่งจ้าเวลาปนกันเพราะเดยวที่ไทยเป็นจำนวนมากอันนี้คือบรรยากาศอยู่เรือนครัวของสาวไรนะคะทุกคนแบบ โอ้โหภาพแบบนี้หาดูยากมากเลยจะมีหม้อแขนไว้แบบนี้เรียกร้ายสายเลยโอ้ยเบิอ์หยังในอยู่ในหมอนะเฮ้ยยาดีเบ่ยาดีโอ้ยยาดีกินแล้วสวยเบ่อันนี้หม้อกระทะอากาศก็ร้อนอยู่นะคะตอนนี้เพราะว่าเราอยู่ในครัวย่อหกคว่ำเลย เอาน้ำข้าวเบียร์ลงไปน้ำข้าวเบียนะน้ำข้าวเบียรลงไปบ้านเราไม่มีเตาแก๊สนะคะทุกคนต้องใช้ด้วยเตาอีโร่เตาถ่านเตาถ่านเนาะทำแบบเป็นบ้านเลยค่ะเสร็จแล้วก็ทำยังไงต่อค่ะรอให้มันเดือดรอให้มันเดือดแล้วก็ค่อยปรุงเนาะค่อยปรุงเอาปลาสซ์ใส่แล้วก็เอาปูนปวดแก้สลายจะม่งานแต่พอมีพี่น้องด้วยฮะดูสวนผักหลังเนาะโอ้แม่นบอกอู้ปกล้วยปวดพี่น้องงามเพียงนี ยาผ่าด้วยเฮ้ยักสืบทายดเป็ดเปิดเพื่อน,นนะพี่น้องเนเป็ดเคื่อนสไลดเนาะโีไก่มีสวนพงสวนพักวกนีจะจัองห้เอริจ๊มงวงซุกนะนะซาลิงกำลังมาหอดด้วยพี่น้องเด้อเจ๊ดิ่งทองกำลังมาถึง,มา,งถามากับท่านนะเรสำเนา ก,กลังจะสวันนี้คุณครูหยุดนะคะท่านผู้ชม <c oughs> คุณครูหยุดคุณครูหยุดคุณครูไม่ได้สอน <บา S 1> หนึ่งวันวันนี้วันอะไรคะคุณดิ๋งหญิงวันวันที่หนึ่งกัมกรวันที่หนึ่งกัมกรถ้าวันประเทศไทยเขาเรียกว่ามันแรงงาน,เ,นาเอออันนี้นนทําอะไรคะแกงหน่อไม้จ่ะไม่ใช่ตอนนี้เธอทําอะไรอยู่ ฉันเหรอจะตักปล <c oughs> <c oughs> าใช่ยังบางเอยูงงงงง่ยาปากบังเงบังเมังเป็นพเพียงอะไรบังองลุงงงเธอจะใส่ทั้งตอนเลยบ่ใช่จะใส่ทั้งตอนเลยนะโอ้นี่ได้คนกระทามมาสไลกินเพียงคืองามกินปลานนกินปลาแบบนี้แหละทุกคนปลาปลาผ้ายอีสานแบบนี้แหละคือมีตอนขับเท่้นเลย ใช่นาเหลือก้อนพี่น้องไปรได้ะไลด์เป็นแฟนนี่โอ้ยสบายนะเฮ็ดนักกินเฮ็ดเก่งเฮ็ดแสบเอ็กแสบหย่อนยังบูวะใส่ปนัวดูว่าสุรุตเป็นนัวสุรุตบ่ใส่สุรุตเยอะบ่แล้วแฟนสาวไรไม่มีบ่โสดเด้อข่อยทางแท้สวยขนาดนี้โสดจริงหรือเปล่าเก้าสิบเปอร์เซ็น อันนี้ได้สิอันนี้ได้โสดจ้ะบ่ร้อยเลยนี่แล้วอ้ทุกคนนี่คือความจริงนะคะสาวหลิงพูดความจริงแล้วแฟนนอนน้ำถุกมือสองเงินสองตัวเออสองตัวบ่ทั้งเงินทั้งเพดานแต่กระตักเออตัวตั้งแค่นั้นแหละพะล้มพะลมดิพะล้มเงินแฟนนอนอ้อมขาอ้อมแออยูลจังคืนกันอืมสูงหักกันอืมเต้ยสิเกยิ้มโอ้ยมึงพี่น้อง ปลาเราก็ไม่ได้ใส่ทั้งตัวนะคะเราจะแบบบ้ามาให้แบบเอาแต่น้ำมันแต่น้ำมันใคอยากก็มากินน้ำสไลด์ด้วยพี่น้องด้วยพี่น้องด้ยกันลังแป้งนัวสุรุสสรุปตอนแรกว่าต่อเจียงจะเป็นคนแกงได้โอ้ยให้เธอหันมาทางนี้หน่อยสิแป้งนัวแป้งนัวสุรุสุูรุสุรส เดยายตานี้เนาะโอ้ยต้วงตวงไงี่ายอีก่ชิมือสไลด์ทองเละพี่น้องสิชเสบด้วยพี่น้องเปรนะเห็กินเสบได้สไลด์เธอลืมปิดไหปลานี่หปลาเพิ่ม ใส่กะปินิดนึงนะใส่กะปิ้นะบ่สไม่ใส่ไม่หนึ่งสูตรสไรด์นี่ฮะยากด้วยพี่น้องเชือกควงนัวใส่กะปิกะปิเพียงไหนอ่านมึงดูกะปิ้กุ้งมาจากไชืกกระพี้มาจากไทยมาจากไทยแลนด์ใส่กะปินะไม่เคยกินนะนี่นะโออเต้ฉันไม่เคยกินนะถุงนี้สูตรนี้แหละแซ่บนัวเต้ เราให้มันเดือดก่อนนะเดือดเดือดเราให้มันเดือดก่อนแล้วก็เราจะใส่ผักคะบ๊อกผักคะที่ไทยเอ่ยเนี่ยผักคะสะอมสะอมหน่อเงี้ยแกงมะม่ายสุกหรือยังคะสาวอะไให้มันเดือดก่อนนะอะไรแบบไทยคืออยู่เลยไทยโบราณ ไม่ได้เอตาเงินไปเส่ยตอนนี้สาอไก็ชิมดูอยู่เชาดิงชิมหนอยเด้อเสาวทองสาลิงทองกำลังจะชิมเหมือนกันเหลือเด้เนาะเอาข้าวใส่รกนี่มันทำนัีปนไวะเกิดยังไอวะ ตอนนี้กำลังจะเพิ่มเป็นขุนัวเอาเกลือใส่ตอนนี้กำังนะเพ่เป็น่นนัวเอาเกลือใส่เอาค่ะใส่กตะแดก็ตมัน่นะภาพนีก่องตัวนี้บนดิ่งบไในบุคเรอพูนพูนผัดงคิวอะไรเด้เน็ตจะบุเเซียวมี จะมีพระตั้งโรคคีอยู่ผะนี่เตีมเกลือเปล่าช่เกลือลงไปสิเดี๋ยวตจบริหารเามาละพักอนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วบ่เนี่ยขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนใจใจพักผะสะอ้อมสะอ้อมก็ปปุงเลยปล้ว เดือดชักแหงนี้บวบบวบอยู่กินอาหารบานห้าวพี่น้องกินสำ็จคือว่ารูซุดน้อเเสียบซุดเดกินแต่กเงียบเนาะเออพี่น้องจังดีเนาะอร่อยไหมครับอร่อยอร่อยที่สุดเลย อร่อยที่สุดพี่น้องมันนี้พอแม่พี่น้องมากินเขาน้ำกันเด้อกินข้าเที่ยงน้ำกันเด้อตอนนี้เด้อสาวบันกินกับสาวบันย่างซูงนะพี่น้องนั่งกินเข้าบ่มีโตดูร้าเด้อแบบนี้ได้นั่งกินนี่เตียงสิได้พี่น้องบล้วัเพง่รีเลชโอเคแล้ว